นี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็อาการโดยรวมยังทรงๆนะคะมีกินบ้างนอนบ้างค่ะแต่ก็คือยังน้อยกว่าช้างปกตินะคะอย่างปกติน้องควรนอนประมาณแบบสองชั่วโมงประมาณเนี้ยค่ะนี่ก็ยังนอนแค่แบบครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินนิดหน่อยวันนี้วัดไข้ก็ไม่ได้มีไข้นะคะเมื่อวานยังมีต่ำๆอยู่ค่ะค่าเลือดนะคะก็ค่าเกล็ดเลือดเริ่มจะขึ้นมาบ้างนิดนึงค่ะส่วนค่าไวรัสยังเท่าๆกับเมื่อวานแต่ถ้าเทียบกับวันแรกอะค่ะที่อยู่ที่ยี่สิบสี่วันนี้ลงมาอยู่ที่ยี่สิบเก้านะคะก็คือลดลงแบบช้าๆสำหรับตัวไวรัสนะคะแต่ถ้าจะเป็นลบเลยอาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าค่ะอันนั้นอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนอยู่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ให้การรักษาโดยพลาสมา
อ่าใช่วันนี้เดี๋ยวให้พลาสมาอีกรอบหนึ่งค่ะน่าจะเนี่ยค่ะประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวก็ให้ละค่ะ
ค่ะค่ะคุณหมอทานอาหารนะคะคุณคุณนายซื้อ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จค่ะขอบคุณค่ะค่ะ